นึกถึง X Max 300นึกถึงล่ำซำพรีเมียมไบค์วันนี้เรามี X Max ที่สวยเข้าใหม่คันนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2021 นะครับผม คันนี้เราได้นะครับแต่งนะครับเป็นสไตล์นะครับ X Max SP แท้เลยนะครับผม นะครับตั้งแต่ชุดสีนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดสีเดิมนะครับเป็น SP นะครับตัว SP แท้เลยนะครับ แล้วก็โลโก้ <coughs> โลโก้นะครับโลโก้ที่อยู่ตำแหน่งตรงชิวก็จะเป็นตัว SP แท้นะครับสติกเกอร์นะครับแล้วก็บังโคลนหน้านะครับล้อนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นล้อเดิมของตัว SP แท้เช่นกันนะครับ เราโหลดหน้าจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะครับ ชิวหน้านะครับ เป็นชิวแต่งทรงหล่อๆเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาครับ ปลายแฮนด์นะครับเป็น ปลายแฮนด์แต่งนะครับ แล้วก็มีไล่น็อตเลสนะครับ ตัว อุดกระจกแล้วก็ตัว ฝาปิดน้ำมันเครื่องเอ้ยน้ำมันเบรกนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับได้ชิ้นข้างเป็นชิ้นดำเงานะครับ ส่วนเบาะเราเปลี่ยนให้นะครับ เป็นเบาะเดิมนะครับ เอาไปปาดนะครับ เดินด้ายแดงนะครับ ดูสปอร์ตทรงสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ นั่งสบายนะครับ ผมแล้วก็ตัวนี้เราเบิกท่อใหม่นะครับ เป็นท่อ Akrapovic นะครับคอไทเทเนียมนะครับ ผมโช้คหลังเราเปลี่ยนเป็นโช้คแต่งนะครับ เป็นของ Öhlins นะครับ แล้วก็ตัวนี้ยางหน้าหลังก็สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ รถเป็นรถเครื่องเดิมนะครับ รถเครื่องเดิมแต่งสวยภายนอกนะครับ ผมเรารับประกันเครื่องให้หลังการขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบตเตอรี่หรือไดสตาร์ทนะครับ รับประกันให้ 1 เดือนหรือ 1,000 โลนะครับผม แต่ว่าอันเนี้ยคือรถพร้อมใช้งานแน่นอนครับ เอาไปขี่ไกลๆขับสบายๆเลยครับผม น้ำมันเครื่องเราจัดเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ ยังไงสนใจนะครับ ร้านตั้งอยู่หลักสี่นะครับ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เรามีบริการให้ทั่วประเทศไทยนะครับผม อายุงานเนี่ยขั้นต่ำประมาณ 4 เดือนเงินเดือนประมาณ 8-9 พันนะครับ ลองทักมาคุยสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ มีไฟแนนซ์ให้เซ็นถึงบ้านนะครับผม แล้วก็ สนใจนะครับติดต่อที่นะครับบ้านฟ้าล่ำซำพรีเมียมไบค์นะครับทั้งเพจ และบ้านฟ้านะครับ แล้วก็ส่วนบ้านเขียวนะครับ ID ล่ำซำ888นะครับ แล้วก็ติดต่อที่เบอร์โทร 0989233268 ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้สำหรับ X-Max นะครับ ปี 21 นะครับ แต่ง SP คันนี้เปิดราคาไว้เพียง 149,500 นะครับ และคันอื่นๆในร้านยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ